สวัสดีครับ วันนี้เรามาทุ่งนากัน มาทำอะไร เรามาเกี่ยวข้าว คนอื่นก็เกี่ยวกันหมดแล้ว มีแต่เรา เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ นาเราอยู่ตรงไหน โน่น เห็นยัง เห็นยังตรงนั้นนะ ตรงนั้นนะ นั่นนะ จะเป็นข้าวอยู่ เนี่ย ยังไม่ได้เกี่ยวเลย คนอื่นเขาเกี่ยวกันหมดแล้ว เห็นยัง นี่วิวทุ่งนานะครับ วิวทุ่งนาจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม นี่ทางไปทุ่ง ท้องฟ้า ต้นไม้ ทุ่งนา เขียวขจี แต่มันไม่ได้เขียวขจีแล้ว นี่นะครับ ฝั่งโน้นเขาก็ตัดกันอยู่ ตรงโน้น ตรงโน้นนะ เขาตัดกันอยู่ ก็เกี่ยวกันหมดแล้ว ลมเย็นดีนะครับ ลมเย็นดี เนี่ยดูสิ ใบไม้ ดูใบไม้นะครับ หรือว่าเสียงลมก็ได้ ถ้าได้ยินเสียง ตอนนี้อยู่จังหวัดมหาสารคาม อำเภอกันทรวิชัยนะ มาครับ นี่ทางไปทุ่งนา เดี๋ยวผมจะพาไปดู ทางไปทุ่งนา ทุ่งนานะฮะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้ นี่ทางเดินไปทุ่งนาเรา สวยงดงามอร่ามแท้ นี่กล้องมันจะสั่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเดิน อาจจะมีการกระตุกนิดหน่อยนะ ทุ่งนาคนนี้ก็เกี่ยวหมดแล้ว ยังครับ ยังไม่หมด แต่มันก็มีนิดๆ นี่ทางไปทุ่งนานะฮะ เห็นยังครับ เห็นข้าวยังครับตรงเนี้ย ยังไม่ได้ตัดดีนะฮะ นี่ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใส แล้วก็ทุ่งนา แล้วก็มีขี้โคลน นี่นะฮะ น่าจะมีแต่เราเจ้าเดียวหรือเปล่า นี่เสียงลม แดดเปรี้ยงๆ ท้องฟ้า ท้องฟ้าที่สดใส ท้องฟ้า โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามช่องผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จะได้มีแรงทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วก็มาถึงตอนนี้นะ ก็เครื่องเกี่ยวข้าวนะครับ เครื่องเกี่ยวข้าวมาแล้ว ตอนนี้ก็ตัดของคนอื่นอยู่ ตัดของคนอื่นอยู่นะครับ เกี่ยวข้าวคันเล็กมาก นะครับ เกี่ยวข้าว เดี๋ยวก็เสร็จวิ่งนี้แล้ว อันนี้แล้วก็จะตัดของผมนะครับ ของพ่อ รถเกี่ยวข้าวคันเล็ก แล้วก็ไปตัดตรงนู้น